ลงมือทำเลย เขาก็ สิใส่กะทิลงไปนะคะ ใส่กะทิลงไป หม้อเฮา ตั้งให้ร้อนไว้แล้วเนาะจ้ะ ใส่กะทิลงไป ใส่ลงไปเบิดนี่แหละค่ะ ถ้ามันข้นเฮาก็เติมน้ำ ก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ สมุนไพรบ้านเฮานี่เนาะ กินดีคัก แก้ความดันขับ ปัสสาวะตะไคร้นี่เนาะ ใบมะกรูดก็แก้ความดันเนาะจ้ะ เราก็ใส่พวกนี้ลงไปเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงใส่ไปเลยเพื่อน สูตรใครสูตรมันเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลย เร่งไฟขึ้นมาหน่อยนึง ชั่วสิให้ได้แต่ละคลิปเด้อพี่น้อง เตรียมนู่นเตรียมนี่ รอให้เดือดเฮาก็สิใส่ไก่เนาะจ้ะ รอให้กะทิเดือดก่อน แต่ว่าเฮาต้องคอยดูเด้อค่ะ มันสิแตกมันเนาะ มันสิบ่สวย ต้มข่าไก่ ยังไม่เคยต้มนะครับ ต้มข่าไก่ มีแต่ซื้อเขากินเนาะ <coughs> เริ่มเดือดแล้วเพื่อนๆ เราก็คอยคน กลิ่นหอม ตะไคร้ใบมะกรูดขึ้นมาแล้ว อันนี้มันข้นไปนะเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำเนาะ เราต้องเอาไก่ลงไปก่อน ให้ไก่สุกแล้วเราค่อยเติมน้ำ บ่ซั้นมันสิเหม็นคาวเนาะค่ะเนาะ ไฟเฮาก็บ่ต้องแรงเนาะจ้ะเนาะปานกลาง หอมแล้วหอมแล้ว หอมตะไคร้ใบมะกรูดหอมใหญ่กำลังหอมขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราสิใส่ไก่แล้วเด้อค่ะ ใส่ไก่ลงไปเคี่ยวเนาะ อันนี้สิบ่ใส่พริกตำเด้อค่ะ เพราะว่าเด็กน้อย เฮ็ดให้เด็กน้อย ใส่พริกซอยเอาค่ะ สิได้บ่เผ็ดมากเนาะค่ะเนาะ อย่าฟ้าวคน บ่คนเดะนี่แตะๆซื่อๆ เปิดฝา อ๋อเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ เดือดแล้วเดือดแล้วนะคะ ปรุงเครื่องก่อนเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไป เกลือไอโอดีน เด็กน้อยต้องกินเกลือไอโอดีนเนาะค่ะ ใส่รสดีลงไป ผู้ใหญ่ก็กินนะคะเกลือไอโอดีน ผงนัวลงไป ไปดูในตู้เย็นไม่มีน้ำมะขามเปียก เราใช้มะนาวแทนนะเพื่อนๆเนาะ หมดตอนไหนก็ไม่รู้น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำปลาค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้ก่อนเนาะ ก็จะใส่น้ำตาลทรายเนาะ มียังไงก็กินอย่างนั้นแหละค่ะ ไม่มีน้ำตาลปี๊บก็น้ำตาลทราย ถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ มันสะท้อนแสงแดดเนาะค่ะเนาะ แดดกำลังส่อง เป็นเวลา9 โมงเช้า ต่อไปเราจะใส่เห็ดแล้วค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลย เห็ดนางฟ้า ไม่ต้องแกะดอกใหญ่ๆลงไปเลย นี่ค่ะ เห็ดหูหนู เห็ดฟาง ใส่ลงไปเลยเพื่อนๆ เห็ดฟางนี่ลวกก่อนนะคะ จะได้บ่เหม็นข้าวอัน บ่เหม็นอันดินเนาะ เราต้องลวกก่อนทีหนึ่ง เห็ดฟางน่ะ เห็ดนางฟ้าว่าเป็นหยัง บ่ต้องลวกก็ได้ สะท้อนแสงแดดไหมเพื่อนๆ แสงแดดส่องมาพอดี ส่องเข้าหลังบ้าน ไม่ต้องเติมน้ำแล้วเนาะ มันพอดีแล้ว ไอ้กะทิเนี่ย ส่ำนี้ ส่ำนี้แหละ มันพอดีแล้วค่ะ แสงแดดกำลังส่องยามเช้า ใส่น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่งเพื่อนๆ